ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ มาอัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วนะกันนะครับ ว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ เมลอนแล้วก็แตงโมของเรามีการพัฒนาไปถึงไหนครับ จากที่คลิปที่แล้วแตงโมลูกเล็กๆนะครับ
เรามาตามกันดูนะครับ ว่าแตงโมของเราเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห นี่ครับ แตงโมของเราครับ ลูกเบ้อเร่อครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะประมาณอ่าครึ่งกิโลได้แล้วนะครับ ครับนี่วันแรกครับของเมลอนครับออกดอกครับ
มาเริ่ม
เราต้องรีบผสมเกสรนะครับ
สวนกันครับนี่คือเมลอน
ให้ทันนะครับ
ดอกตัวเมียนะครับ
ถ้ามาผสมไม่ทันเขาก็จะไม่ติดลูกนะครับ
วันนี้เราจะมา ผสมเกสรให้ดูนะครับว่า
เดี๋ยวเราไปหาดอก ตัวผู้มา
การผสมเกสรของ
ผสมเกสรกันครับ
เมลอนนี้ผสมกันยังไง
มาดูวิธีการผสมเกสรนะครับ นี่ครับดอกตัวผู้ครับ เราก็มาอ่าเด็ดกลีบดอกออกนะครับ สีเหลืองแล้วก็เอาเกสรตัวผู้ไปแตะที่เกสรตัวเมียนะครับ นี่ขั้นตอนมีแค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ
ครับเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้ครับแตงโมของเราก็ลูกโตแล้วนะครับ ส่วนเมลอนก็เพิ่งผสมเกสรวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์เรามาอัปเดตอีกทีคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้ามาติดตามกันนะว่าแตงโมเมลอนของเรา จะ พัฒนาไปถึงไหน